สร้าง Six Pack สำหรับมือใหม่ทำที่ไหนก็ได้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยคือส่วนที่ทำให้ผู้ชายดูเซ็กซี่มากๆ แล้วก็เป็นส่วนที่สาวๆหลายคนเห็นแล้วก็ต้องแอบกัดปากกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็เลือกมา 6 ท่าฝึกนะครับเอามาจัดเป็นตารางฝึกง่ายๆที่คิดว่ามือใหม่หลายคนน่าจะทำกันได้ ตารางฝึกนี้จะเป็น circuit training นะครับท่าแรกก็คือกระโดดตบครับเดี๋ยวจะงงว่าเฮ้ยตารางฝึกสร้าง Six Pack ทำไมให้กระโดดตบบอกว่าสร้างกล้ามท้องไม่ได้ยากครับแต่ไอ้ที่เรามองไม่เห็น Six Pack เนี่ยเป็นเพราะว่าไขมันหน้าท้องมันบังไว้ ซึ่งท่ากระโดดตบก็เป็นท่าที่ใช้พลังงานเยอะและก็ไม่ได้ยากมากสำหรับมือใหม่ เพราะฉะนั้นการที่เราออกกำลังกายด้วยท่าที่ใช้พลังงานเยอะเนี่ยก็จะทำให้เราเห็น Six Pack ได้ง่ายและไวขึ้นครับท่าที่2 jump squat นะครับหรือถ้าใคร jump squat ไม่ไหวก็ squat ธรรมดาได้ครับเอาอีกแล้วตารางฝึกหน้าท้องทำไมให้เล่นขา เช่นเคยครับกล้ามเนื้อขาคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่มันใช้พลังงานเยอะโอเคนะท่าที่3 seated knee tuck ครับท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างนะครับเน้นๆเลยท่าที่4 alternate star crunch ครับท่านี้นอกจากจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านหน้าแล้วยังได้กล้ามเนื้อด้านข้างหรือที่เราเรียกว่า oblique ด้วยครับท่าที่5 plank แล้วก็แทงเข่าใส่ศอกข้างเดียวกันนะครับทำสลับกันทีละข้างนะครับท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านหน้าและด้านข้างด้วยครับและท่าที่6ครับ side plank raise ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างเต็มๆเลยครับเราจะทำตั้งแต่ท่าที่ 1 เรียงไปจนถึงท่าที่ 6 นะครับอันนี้คือ 1 รอบ พักระหว่างท่าเนี่ย15ถึง30 วินาที แล้วก็พักระหว่างรอบเนี่ย90 วินาทีครับ